สวัสดีครับพี่ฟุกนะครับ วันนี้ก็พามาเยี่ยมชมร้านนะครับ ข้างนอกเสียงแจวแจวมากเลยนะครับแฟนคลับมากันเยอะนะครับ วันนี้พี่ฟุกมาถ่ายหนังสือสี่เล่มนะครับ มีหนังสือ ที วี Insight แล้วก็เอ่อ พี่พูดอะไรนะ
เอเชียนเขาดาว
หนังสือกรีซ แล้วก็
เอเชียน
Asian Countdown อีกเล่มหนึ่ง อีกเล่มหนึ่งคือ Mousy อ่ะนึกออกแล้วนะครับสี่เล่มนี้รอซื้อนะ เพราะว่าพี่ฟุกเขามาถ่ายพี่ฟุกทำร้าน ร้านแว่นใหม่ที่เปิดที่เกสรพลาซ่านะครับ ยังไงก็รอซื้อ อุดหนุนพี่ๆเขานะครับ แล้วก็ ตัดตัดรูปเฉพาะรูปพี่ฟุกนะแปะฝาผนังอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็น่าจะดี <laughs> แล้วก็อย่าลืมติดตามพี่ๆได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 เออไม่ใช่ ซีควิน ดอท เพลง ดอท คอม มีน่าจะมีเพลงให้โหลดกันแล้วนะ แล้วก็อัลบั้มเต็มพี่ๆวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็เข้าไปเว็บบ่อยๆนะครับ ฟุกเฟรนลี่ ดอท คอม แล้วก็ไปแชทกัน บ๊ายบาย สวยจังเลยอ่ะ อะไรอ่ะ